Happy New Year นะคะ 2025 สวัสดีปีใหม่นะคะ ปีใหม่นี้นะคะ ขอให้ปีใหม่นี้นะคะ คิดดีทำดี และก็พบเจอแต่สิ่งที่ดีๆ ตลอดปีและก็ตลอดไปนะคะ ขออวยชัยให้มีความสุขสมหวัง และก็มีพลังในการต่อสู้ชีวิตนะคะ สวัสดีปีใหม่ 2568 นะคะ ขอให้ FC ของทิพย์นาคาทุกคนนะคะ ใครก็ได้ที่เพิ่งเข้ามานะคะ ขอให้มีความสุขในตอนนี้และก็ตลอดไปสวัสดีปีใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้นะคะ ทิพย์นาคานะคะ มีแนวทางของตำไทยนะคะ ของงวดวันที่ 17 มกราคม 2568 มาแบ่งปันให้กับท่านผู้ชมทุกคนเลยนะคะ มีผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ให้แอดเป็นสะพานบุญนะคะเอามาฝากท่านผู้ชมนะคะ งวดที่แล้วก็เต็มๆเลยนะคะเนาะ209 วันที่ 17 ที่จะถึงนี้นะคะ ผู้ใหญ่ท่านนั้นก็ให้มาแล้วนะคะ แอดก็เลยจะเอามาแบ่งปันนะคะ ได้มาก็รีบเอามาลงให้ทันทีเลยนะคะ ไม่รอไม่รีอะไรทั้งนั้นเลยนะคะ อยากจะแบ่งปัน อยากจะให้ FC ของทิพย์นาคานะคะ คุณพ่อคุณแม่นะคะ เพื่อนฝูงญาติพี่น้องทุกคนเลยนะคะ มีโชคมีลาภกันในงวดวันที่ 17 ที่จะถึงนี้นะคะเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวเลขตัวไหนบ้างนะคะ ปีใหม่แล้วก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะคะ ใครที่เดินทางอยู่กำลังเดินทางอยู่นะคะ แอดก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะ ทิพย์นาคาก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ใครที่เพิ่งเข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ทิพย์นาคาด้วยนะคะ ส่วนใครที่ติดตามทิพย์นาคาแล้วนะคะ ก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่อยู่เป็นกำลังใจให้ทิพย์นาคาให้แอดนะคะ อย่าเพิ่งทิ้งกันไปไหนนะคะ อยู่เป็นเพื่อนทิพย์นาคา แล้วก็ ทิพย์นาคาจะ หาตัวเลขดีๆ เด็ดๆมาฝากให้กับท่านผู้ชมนะคะ ท่านไม่ต้องออกไปให้เหนื่อย ไม่ต้องไปตากแดดเลยนะคะ ทิพย์นาคาจะเอามานำเสนอให้นะคะ ถึงหน้าบ้านเลยนะคะ รอรับชมรับฟังได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ตัวเลขมีไม่เยอะนะคะ มีแค่ชุดเดียวนะคะ ลองจับวินดูนะคะเนาะตัวเลขที่ให้นะคะ ก็มีไม่เยอะนะคะ ยังหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลทันอยู่นะคะ วันนี้นะคะ ตรงกับวันอาทิตย์ที่ 5 มกราคม 2568 นะคะ ถ้าแอดพูดเร็วหรือว่าพูดผิดแอดต้องขอโทษด้วยนะคะ ยังอีกตั้งหลายวันนะคะ ยังไงก็หาทันกว่าจะถึงวันที่ 17 นะคะ ก่อนที่จะอั้นรีบเลยนะคะ รีบไปหาเลยนะคะเนาะ ก็ทางช่องก็เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ ใครชอบก็จัด ใครขัดก็ผ่านนะคะ อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะคะ แอดก็เป็นห่วง ท่านผู้ชมทุกคนเลยนะคะ ที่ติดตามทิพย์นาคา อยากจะให้มีโชคมีลาภกันนะคะ ต้อนรับปีใหม่นะคะเนาะ ใครฝันดีฝันเด่นก็สามารถเม้นใต้คลิปได้นะคะเล่าสู่กันฟังได้นะคะ แอดก็ งวดนี้แอดก็ฝันดีแล้วนะคะเดี๋ยวแอดก็จะลงคลิปต่อไปนะคะเนาะสำหรับคลิปนี้เอาแนวทางจากผู้ใหญ่ใจดีนะคะให้แอดเป็นสะพานบุญนะคะเอามาแบ่งปันให้กับท่านผู้ชมนะคะแอดได้มาแอดก็รีบลงเลยนะคะกลัวว่าจะไปหา ซื้อลอตเตอรี่สลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ไม่ทันเนาะเพราะฉะนั้นนะคะเราก็ช่วยรัฐบาลนะคะหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะปีใหม่แล้วนะคะขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตทุกคนเลยนะคะคิดดีพูดดีทำดีอย่าลืมสะสมบุญเป็นเสบียงบุญที่จะติดตัวเราไปนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะว่ามีตัวไหนบ้างนะคะ มีแค่นี้เองค่ะ6 7 4 5นะคะอย่าลืมนะคะ674ก็ได้745ก็ได้นะคะอย่าลืมว่าเลข6กับเลข9ก็เป็นตัวเดียวกันนะคะ675ก็ได้นะคะ745ถ้าจะวินนะคะก็67 64 65นะคะ74 75และก็96อย่าลืมนะคะว่าเลข6กับเลข9เป็นตัวเดียวกันนะคะงวดที่แล้วก็เข้าตรงๆเลยนะคะ209นะคะเนาะแอดก็ ท่านผู้ใหญ่ใจดีให้มานะคะก็อยากจะเอามาแบ่งปันนะคะตัวเลขก็มีเท่านี้ไม่เยอะนะคะมีแค่ชุดเดียวเองนะคะลองจับวินดูนะคะบางคนก็อาจจะฝันดีฝันเด่นนะคะมาตรงกับตัวเลขที่ แอดให้ในวันนี้นะคะก็หาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลได้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็ต้องขอบคุณมากเลยนะคะที่รับชมรับฟังจนจบนะคะ ก็ปีใหม่นี้ก็ขออวยพรอีกครั้งหนึ่งนะคะให้โชคดีนะคะ พบเจอแต่สิ่งดีๆตลอดปีและก็ตลอดไปนะคะแล้วก็ขออวยชัยให้มีความสุขสมหวังใน ชีวิตทุกประการเลยนะคะสำหรับคลิปนี้แอดต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ